สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงครับในรอบ2 เดือนนะครับ ที่เขาเจอฝนนะครับ พี่น้องเขาเจอฝนนะครับ เบิ่งว่าหลังจากที่เจอฝนแล้ว ลูกๆผมจะอยู่จังไดนะครับมื้อนี้โชคดีบ่ใส่ได้ครับมาเบิ่งกันครับว่า มื้อนี้ลูกผมจะเป็นจังไดครับอ่ะไปเบิ่งกันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็
ก็ขอ
แห้งเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ฝนหยุดตกแล้วครับตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว
คณะหมอลำนะครับ
นะครับ เบิ่งว่ามื้อนี้เขาจะเป็นจังได
ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้
นะครับ ที่ว่า
นะครับจำนวนเงิน 20,000 บาท
ในรอบ 2 เดือนเพิ่งจะเจอฝนนะครับเพิ่งจะเจอฝน
คณะหมอลำนะครับ
นะครับ ทีมงานลูกๆนะครับ กำลังลงของแล้วครับ ตอนนี้ครับทีมงานกำลังลงของแล้ว นะครับ กำลังลงของแล้ว ทีมสู้ เอาเข้าไปไทโดนไหมเลยลูกตั้นเอาเข้าไปไทโดนไหมนะ โอ้ เวลาไปขับรถไอ้เขาพุ่นเนาะ อ่ะทีมงานลูกกับขุนเฮา
ก็ขออนุโมทนานะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกปุ๊บ ลูกกับขุนเฮาลุย อีกรอบนึงครับผม หลังจากที่ตกมาแล้วครับ แต่ว่าไปเบิ่งหลังเวทีครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> ไปเบิ่งหลังเวทีกัน เบิ่งหลังเวทีกันว่ามันจะเป็นสภาพไหนนะครับ มื้อนี้ร้านค้าเต็มครับพี่น้องครับ เพื่อนว่า ปีที่แล้ว <laughs> ต้องว่าตี 3วันนะแต่ว่าปีนี้คือที่เช้าตกแล้วแหละครับเบิ่งทรง มันเป็นพายุครับ มันเป็นความกดอากาศ เพิ่นว่าเฮาฮ้อนซื่อๆดอก เพิ่นว่าเฮาฮ้อนเพิ่นว่าเฮาฮ้อน ด้านหลังมื้อนี้บ่เป็นหยังครับ สนามปูนทีมงานโชเฟอร์ทีมงานลูกพ่อขุนเฮา นะครับ พร้อมลุยนะครับ มาทั้งพี่ เปียกบ่ครับเปียกบ่มื้อนี้โชคดีเป็นพิเศษครับ เพราะว่า มื้อนี้เขาเจอครับไอ้ร้านปูนอยู่ <laughs> ร้านปูนครับ ลูกๆก็โอเค สุขสุขคนนะครับ เจอปูนไปเบิ้ง ลูกๆกัน เพิ่งติดตื่นนอนนี่ลูก นอนหลับดีแมันบ่ ฝนตกแล้วนอนหลับดีแมันบ่เสียบน้ำบ่น่ะ ครับ ลูกคิมครับมื้อนี้เขาถือว่าเขาโชคดีเป็นพิเศษครับพี่น้องครับ ลูกๆผมอยู่ในโฮมครับ อยู่ในโฮมนะครับ เต้นขนผมก็อยู่พี่ โอ้ฝนตกครับพี่น้องประมาณชั่วโมงกว่าครับ ว่าตอนนี้ก็เบาบางลงแล้วเบิ่งชุดเฮาสิเป็นจังไดนะครับทั้งพี่นี่ถือว่าโชคดีเป็นพิเศษมีพัดลมเป่าบ่ได้ลูกเปียกหลายบ่ เอาเบิ่งโทรหาพ่อแสนพ่อแสนมารับสาย เอาโอเคนี่ถือว่าโชคดีครับพี่น้องเบิ่งครับเมื่อนี้ทีมงานผมได้อยู่กับอานิสงส์อันนี้เลยครับศาลาอย่างดีเลยพี่น้องศาลาพี่เพิ่นได้นี่มื้อนี้เขาถือว่าเขาโชคดีเป็นพิเศษนะครับถือว่าโชคดีเป็นพิเศษเพราะว่าเขาอยู่ในศาลาครับพี่น้องครับปกติอยู่ตามทุ่งนามื้อนี้ถือว่าดีเอ้าไม่ซื้อไหมบ่ครับผม
ครับ
ฮะ
แต่ทำความสะอาดมันครับมันใส่งานตรงมืออะไรกันใส่ก็
เนี่ย มันทีดังบ่ล่ะมื้อแลง
จากครับ ที่ทำครับ
<laughs> ไม่
ต้องรุ่นมั้งครับ
คือไอ้มือแซกสอมของสันคือบ่สอมเองสัน
มือแตกกับเล่นกีตาร์เป็นเนี่ยครับ
แต่ที่โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
มาตรฐานกับคณะนี้มันเป็นตัวอันครับ
อันนี้คือบรรยากาศครับตอนฝนตกค่ำนะครับโอ้โชคดีครับพี่น้องโชคดีเลยได้ศาลามักศพเปียกครับมือกองเฮาอันนี้อาบน้ำไหมครับถอดเสียเนี่ย
เอาละครับ
อาบ <laughs> อาบแล้วคือเขาเอาโอ้มันอยู่ได้อยู่หมองดีครับมื้อนี้เฮาได้อยู่หมองดีอีหลีอันนี้ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับผมเฮาได้อยู่หมองดีที่สุดแล้วนะครับอ่ะมื้อแลงพ้อกันคือเก่าครับครับคำผุนร่วมมิตรครับพี่น้องฝนก็สิเซาแล้วล่ะเพราะว่ามันแจ้งมาแล้วครับเมื่อกี้มันมืดอยู่ตกไปมาแล้ว1
อาบแล้วเก้าเก้าครับ
ชั่วโมงนะครับที่แจ้งแล้วครับพี่น้องแจ้งแล้วโอ้โหแจ้งจังฟังแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้วลูกๆกำลังขนนะครับตอนนี้อ่ะเปียกเป็นบางส่วนนะครับเปียกเป็นบางส่วนเปียกเป็นบางส่วนนะครับของผู้ใดเปียกก็ตากเอา <laughs> มันมาโดยที่บ่ได้ต้องใส่คำว่ามาแบบว่าบ่ได้ตั้งตัวนะครับทีมงานเฮาอยู่พี่ก็พร้อมแล้วครับนี่อ่ะลูกๆผมก็ขึ้นแล้วครับขึ้นเวทีแล้วพร้อมแล้วมือแรงจวดจาดทันทีครับ